สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะ มื้อนี้ออกจากบ้านแต่เช้า สิได้ขึ้นรถไฟ ก่อนย่าสิตื่น พี่นี่สิมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังค่ะ FC ค่ะ เรื่องไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่เด้อจ้ะ ว่าคืนนี้ลูกสาวมาเล่นนำ สาวคนไทยไหมคะ ลูกคนโตของพี่นี่ไหมคะ มาเล่นนำ ก็บ่เดิกปานใดเด้อค่ะ ประมาณ 2 ทุ่ม บัดนี้ย่าเพิ่นเข้าไปนอนแล้ว บัดนี้ลูกเลยมาหา เพราะว่าแม่สิบินมื้อนี้แม่นบ่คะ ลูกมาหา บัดนี้ย่าบ่พอใจ ด่าพี่นี่ ดีนะเป็นมื้อสุดท้ายว่าซั่นว่า ด่าพี่นี่ว่า ดีเด้มันเหลือมื้อเดียวว่าซั่นว่า ใครอยู่ แฟนพี่นี่ก็อยู่ ด่าใส่หน้าลูกสาวพี่นี่พร้อม บัดนี้พี่นี่เลยว่า บอกกับแฟนว่า คันเจ้าเอาข่อยมางวดหน้า เจ้าอย่ามานี่เด้อ ดอกพี่นี่ว่า อย่าให้พามาบ้านย่า เจ้าไปเซาไสเจ้าก็ไป อยู่ยากค่ะ FC ค่ะ อยู่ยาก อยู่นำคนอยู่ยาก เว้าซื่อๆ ซะ กินกาแฟค่ะ มา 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 อาหารเช้า จักโมงนี่ 6 โมง เดี๋ยวหมู่ฟิลิปปินส์ก็มา หมู่ฟิลิปปินส์ว่า <coughs> สิมาถ่าอยู่นี่ 6 โมงครึ่ง ว่าซั่น พี่นี่มาก่อน พี่นี่อยากออกมา ย้านย่า <coughs> ตื่นก่อน สางกันเมื่อคืนนี่ ย่ากับลูกไผ่ แต่ว่าพี่นี่ก็บ่ตอบโต้อิหยังลาว พี่นี่ก็มีแต่ตอบโต้ว่า yes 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 ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเด้ค่ะ yes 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 น่ะ โอ้ย สนอกพี่นี่ว่า คนบ่มีสำนึกเด้อค่ะ ย่าบ่มีสำนึกจักเม็ด เพราะว่าพี่นี่ซื้อรถเกือบใหม่เด้อค่ะ ซื้อแกะกล่องเลย 2-3 ปีมาลูกลาวก็ยึดเอาเป็นของลาว แล้วบัดนี้พี่นี่ก็ถิ่มไว้ให้ย่าใช้ ให้ลูกชายเพิ่นขับไป พาไปนั่นมานี่แหมค่ะ ราคาเป็นละเกือบล้านเด้ค่ะ FC ค่ะ บ่ถึงล้านก็ยังน้อยเนาะ บัดนี้ บ่มีจิตสำนึกเลย พี่นี่เลยว่าแต่กี้เนาะ มาใหม่ๆ นี่รถข่อย รถข่อยจั่งใด รถเจ้ากับผัวเจ้า ว่าซั่นว่า มีผัวเงิน พี่นี่สิเอาเงินซื้อคนเดียวเด้ค่ะ เกือบล้านน่ะ ละ คนบ่มีจิตสำนึก อยากว่าหยังเฮาก็ว่า มันบ่แม่นดอกค่ะ มันบ่แม่น เพราะว่าพี่นี่ก็คนผู้หนึ่งคือกัน มื้อนี้เป็นมื้อบิน เป็นมื้ออันขึ้นรถไฟเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ออกมาก่อน ออกมาก่อนผัว ให้ผัวตามมาทีหลัง เพราะว่าพี่นี่สิบ่คุยกับย่าเลย บ่คุย เพราะว่าพี่นี่บ่ได้ผิด พี่นี่แค่ลูกอยากมาหาแม่นบ่ค่ะ มื้อสุดท้ายที่แม่อยู่สวิตจั่งซี้นะ ลูกมาหา พี่นี่ก็บ่มีแนวให้เขากินดอก คือต้มมาม่าให้เขากินซื่อๆ คืนนี้โวยวายออกมาด่าตะพึดตะพือว่านี่แหม เอฟซีค่ะ พี่นี่บ่ได้ยินแต่ทีแรกซื่อๆ เพิ่นด่าน่ะ พี่นี่ได้ยินแต่บัดสุดท้าย เพิ่นว่าอั่น ดีนะเหลือมื้อเดียว เพิ่นว่าจั่งซี้ ดีเด้ เจ้าเหลือมื้อเดียวอยู่นำข่อย ว่าซั่น ว่าจั่งซี้ก็ว่าเป็นค่ะ เอฟซีค่ะ เวลาขึ้นรถเวลาหยังพี่นี่เทคแคร์ปานคุณนาย เพราะว่าตัวเองน่ะไปผ่าตีนเนาะ พี่นี่ก็เปิดประตูให้ ถือไม้เบกี้ให้จั่งซี้นะ ไม้ที่ว่าคนนั้นผ่าขาแหมค่ะ ปิดประตูให้พร้อมเรียบร้อย ไปซื้อของพี่นี่ก็ถือของให้ น้องสาวก็โทรมาแต่ดึกๆ น้องสาวพี่นี่โทรมาแต่เมืองไทยแต่ดึกๆ ว่าพี่สาวเป็นหยังคือโพสต์จั่งซี้ไปนะ โพสต์ในเฟซบุ๊กนะ พี่นี่ไห้เบิดคืน เห็นบ่คะ ตาพี่นี่ตูบ ตาเห็นบ่ แต่ว่าลาวด่าให้พี่นี่นี่ ผัวก็อยู่นั่น พี่นี่บ่ต้องอธิบายผัวเลย ผัวฮู้เบิดว่าย่าเฮ็ดจั่งใดกับพี่นี่ ฮู้เบิด ดี จะได้รู้พฤติกรรมแม่เจ้าของ มามื้อแรก ตอนพี่นี่มามื้อแรกก็ว่าพี่นี่ปิดประตู ปิดอันนั้น ตู้เย็นบ่สนิท นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าพี่นี่ปิดบ่สนิทอีหลี คนมากันใหม่ๆ ก็ยังว่ากล้าเว้าเนาะ นี่แหละค่ะ อันย่ากับลูกไพร่ มันเป็นอันตำนานอยู่ แฟนพี่นี่ตื่นขึ้นมาก็สิมาเฮ็ด จัดของจัดหยังก็สิตามพี่นี่มานี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่นี่นัดคนฟิลิปปินส์มากินอาหารเช้าอยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นบอกให้ไปบ้าน พี่นี่บ่มักกาแฟ ลาวย้านพี่นี่เครียดให้ลาวเลยว่า มา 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 ก็เลยมา แต่ว่าสถานีรถไฟก็บ่ไกลดอกค่ะ พี่นี่บ่ได้นอน 2 มื้อ 2 คืน ไม่ได้นอน ขอโทษหลายๆ ค่ะ เพราะว่าไอ แล้วก็มื้อที่สามคือมาเรื่องกับย่านี่นอนบ่หลับอีก นอนบ่หลับ หมู่พี่นี่มาให้เบิ่งส่ง คนฟิลิปปินส์ เพิ่นมากินอาหารเช้ากับพี่นี่ มาแบบ ได้ยินเสียงเพิ่นว่าดีบองชูอยู่มา กลับบ้านเฮา อยู่บ้านปานพระราชา มาสวิต บ้านเป็นผู้มาอาศัย ปานบ่มีบ้านซุกหัวนอน เหมือนไม่มีที่ซุกหัวนอนเขาว่าไง เฮาก็ได้ไหมคะ โอ้ย ไห้เบิดคืน ไห้เบิดคืน ตาตูบเบิดค่ะ เอฟซีค่ะ บ่ต้องเฮ็ดตายาก ศูนย์ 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 ศูนย์ให้ย่า เฮาดีนำเขาก็สิตายแหมค่ะ ดีนำมันหลานเพิ่น ดีนำลูกของผัว พาเฮ็ดกับข้าวนั่น พาเฮ็ดกับข้าวนี่ให้กิน สอนเฮ็ดกับข้าวให้ลูก ให้ลูกอันของลูกชายเพิ่น ทำดีไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ แต่ว่าเมียเก่าลาวกะเห็นพี่นี่มื้อวานนี้ เพิ่นก็สวัสดีพี่นี่ เขามากอดพี่นี่ เมียเก่าลาวมากอดแล้วก็ว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่หัดให้ลูกลาวเฮ็ดกับข้าว ว่าซั่นพี่นี่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เมียเก่าเพิ่น เพิ่นว่า เจ้าจำข้อยได้บ่ ว่าซั่น อันเพิ่นเว้าเรียกชื่อลูกชายเพิ่น พี่นี่ก็เลยจำได้ มองแล้วเป็นคิดๆ อยู่ ว่าแม่นเป็นไผคือมาเหลียวเบิ่งเฮาคักแท้ ว่าซั่น นี่เมียเก่าลาว โอเคค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ เอฟซีค่ะ จาน ภาษาฝรั่งเศสว่า assiette assiette ค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ สาวอุดรคนโก้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะ บ่แฮปปี้ปานใดมื้อนี้ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ผ่านไปแล้วคือผ่านไปเนาะค่ะเนาะ แม่ย่ากับลูกไพร่ มันก็อย่างนั้นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย